ลูกเลวเนี่ยรู้จักลูกเลวไหม ไม่มีเหรอฮะยะไม่มีลูกเลว มีแต่ลูกซอแล้วอัลลอฮ์ไม่ใช่ตั้งชื่อมันนะอาจารย์ฉันมีซอแลหนึ่งซอแลสองทำไมอ่ะลูกฉันจะได้เป็นซอแลไม่เกี่ยว ลูกที่ซอแล ถ้าเรามีลูกเลวติดยาพูดไม่ฟังพี่น้องลูกเลวเนี่ยนับแบบไหน ลูกเลวเนี่ยนับแบบไหน ดูนะ เอาที่กุรอานว่าเลยอิมมายะบลุกันนะอินดะกัลกิบรอะฮัดุฮุมาเอากิลาฮุมาฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟวะลาตันฮรฮุมาวะกุลละฮุมากอลันกะรีมาวัฆฟิลละฮุมาจนะฮัซซุลลิมินัรเราะห์มะวะกุรร็อบบิรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอ ลูกเลวเนี่ยพี่น้อง มีตามที่อัลกุรอานว่าหนึ่งอย่าพูดกับพ่อแม่ด้วยคำว่า อุฟ แปลเป็นภาษาไทยก็คือเฮ้ย เนี่ย ใครลูกคนไหนเคยเฮ้ยกับพ่อกับแม่พึงรู้เอาไว้ท่านคือลูกเลว หัดยาเคยฮือไหม ตอนเด็กๆตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ไม่ไม่แล้วจ้าทำไมล่ะเป็นคนดีเปล่าเหมาะตายไปแล้ว ยังอยู่อัลฮัมดุลิลลาห์เยี่ยมเลย คนเราพี่น้องถ้าท่านกล้าฮือกับพ่อกับแม่พึงรู้เอาไว้นะครับการกระทำแบบนี้คือคนนิสัยเลวทำไมอ่ะเพราะนิสัยของการปฏิบัติแบบนี้อัลลอฮ์ห้ามเอาไว้ในอัลกุรอานว่าคนเป็นลูกทำกับพ่อแม่ไม่ได้ส่วนใหญ่พ่อแม่ไปดูพี่น้องเดินถามตลอดซอยใครไม่เคยเจอฮือมั่ง ฮายามีลูกไหม เคยเจอฮือไหม มีบ้างใช่ไหมปะปลายประปรายพึงอะลัยกุมุสสลามพึงรู้เอาไว้ลูกที่กล้าฮึกับพ่อกับแม่พูดอุฟไม่พอใจแสดงกิริยาไม่พอใจกับคนเป็นพ่อเป็นแม่พึงรู้เอาไว้นี่คือคุณสมบัติของลูกเลว ไม่ใช่คนดี ถ้าพี่น้องดีกับคนทั้งโลกเลยพูดเพราะพูดหวานกับคนหมดเลย แต่กับพ่อแม่พูดดีไม่ได้ ระงับอารมณ์ไม่ได้ขี้โมโหกับพ่อกับแม่นี่คือคนเลวพี่น้อง